คำถามจากคุณผู้ชม จักรวาลกับกาแล็กซี่อะไรใหญ่กว่ากัน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ericaek Journal ครับ วันนี้เรามาตอบคำถามจากคุณผู้ชมที่น่าสนใจว่า จักรวาลกับกาแล็กซี่อะไรใหญ่กว่ากัน มาค้นหาคำตอบไปด้วยกันนะครับ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามช่อง และใช้ Super Thanks เพื่อสนับสนุนช่องของเราด้วยนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา แอดเอกมีข่าวดีมาบอกครับ เนื่องในเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของแอดมิน เรามีเกมตามหาผู้โชคดี สิบ ท่าน ที่จะได้รับของขวัญเป็น pin ที่ระลึกลิขสิทธิ์แท้จาก NASA กติกาง่ายๆ เพียงแค่กดไลค์ กดติดตามช่อง Ericaek Journal และบอกเหตุผลในคอมเมนต์ใต้คลิปว่าทำไมคุณผู้ชมถึงดูช่อง Ericaek Journal เราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีจากทุกช่องทางในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้ และอย่าลืมเข้าร่วมกันนะครับ จักรวาลคืออะไร ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกับจักรวาลกันก่อนครับ จักรวาลคือทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ ประกอบด้วย ดาราจักร ดาวเคราะห์ ดวงดาว เนบิวลา และทุกสิ่งที่เราเห็นและไม่เห็น จักรวาลมีขนาดใหญ่มาก ประมาณ เก้าหมื่นสามพัน ล้านปีแสงในเส้นผ่านศูนย์กลาง และมันก็ยังคงขยายตัวอยู่ตลอดเวลา แล้วกาแล็กซี่คืออะไร กาแล็กซี่ เรามาทำความรู้จักกับเรื่องของกาแล็กซี่กันก่อน กาแล็กซี่คือกลุ่มของดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ เนบิวลา และวัตถุอื่นๆ ที่รวมตัวกันด้วยแรงดึงดูด กาแล็กซี่ที่เราอยู่คือกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ซึ่งมีดาวฤกษ์หลายแสนล้านดวง แต่ขนาดของมันก็เพียงแค่ประมาณ หนึ่งแสน ปีแสงในเส้นผ่านศูนย์กลางแค่นั้นเอง กาแล็กซี่มีหลายประเภท เช่น กาแล็กซี่แบบก้นหอย แบบวงรี และแบบไม่ปกติ กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลได้ถ่ายภาพที่น่าทึ่งของกาแล็กซี่เหล่านี้ แสดงให้เห็นถึงโครงสร้างและองค์ประกอบที่หลากหลายของมัน กาแล็กซี่ไม่ได้อยู่เดี่ยวๆ พวกมันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มดาราจักร และกลุ่มดาราจักรที่รวมกันเป็นกลุ่มขนาดใหญ่ในจักรวาล บางครั้งกาแล็กซี่ก็มีการชนกันและรวมตัวกัน ซึ่งทำให้เกิดเหตุการณ์ที่น่าทึ่ง เช่น การชนกันและการรวมตัว การชนกันเหล่านี้สามารถกระตุ้นการก่อตัวของดาวฤกษ์ใหม่ สร้างดาวที่สว่าง และสร้างเนบิวลาที่สวยงาม ตอนนี้เรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ซึ่งเป็นเป็นกาแล็กซี่ที่เราอาศัยอยู่กันบ้างครับ เราจะพูดถึงโครงสร้างของมัน ตำแหน่งของระบบสุริยะของเรา และข้อเท็จจริงที่น่าสนใจเกี่ยวกับทางช้างเผือก ทางช้างเผือกเป็นกาแล็กซี่ก้นหอยที่มีแถบตรงกลาง ซึ่งประกอบด้วยดาวฤกษ์ แถบนี้ยืดออกจากศูนย์กลางของกาแล็กซี่ และล้อมรอบด้วยแขนก้นหอยที่เด่นชัดทั้งสองแขนที่หมุนออกไปด้านนอก แขนเหล่านี้เต็มไปด้วยแก๊ส ฝุ่น และดาวฤกษ์ที่ร้อน ทำให้กาแล็กซี่ทางช้างเผือกมีลักษณะเด่น ระบบสุริยะของเราอยู่ในแขนก้นหอยหนึ่งของทางช้างเผือกที่เรียกว่าแขนโอไรออน แขนเล็กๆนี้อยู่ระหว่างแขนซาจิทาเลียสและแขนเพอร์ซิอุส ระบบสุริยะตั้งอยู่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ปีแสงจากศูนย์กลางกาแล็กซี่ ทำให้เราอยู่ในพื้นที่ที่เงียบและมั่นคงของกาแล็กซี่ แกนกลางของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเป็นที่ตั้งของหลุมดำมวลยิ่งใหญ่มากที่เรียกว่า Sagittarius A หลุมดำนี้มีมวลเท่ากับ ดวงอาทิตย์ของเราจำนวน สี่ ล้านดวง และมีบทบาทสำคัญในพลศาสตร์ของกาแล็กซี่ล้อมรอบแกนกลาง ที่เราเรียกว่าคือเบลซึ่งเป็นบริเวณที่แน่นหนาของดาวฤกษ์ที่อยู่มานานแล้ว หนึ่งในแง่มุมที่น่าสนใจของทางช้างเผือกคือขนาดของมัน กาแล็กซี่มีขนาดประมาณ หนึ่งแสน ปีแสง ในเส้นผ่านศูนย์กลาง และมีดาวฤกษ์ประมาณ สี่แสนล้านดวง แม้ว่าจะมีขนาดใหญ่ กาแล็กซี่ทางช้างเผือกก็เป็นแค่หนึ่งในพันล้านกาแล็กซี่ในจักรวาลที่เราสามารถสังเกตได้ตอนนี้แค่นั้นเอง ซึ่งแต่ละกาแล็กซี่มีลักษณะเฉพาะ ของมันเอง ทางช้างเผือกยังมีปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์หลายอย่างเช่น บริเวณการก่อตัวของดาวเนบิวลาและการกระจุกตัวของดาว การศึกษาทางช้างเผือกช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับตำแหน่งของเราในจักรวาล และแรงที่สร้างกาแล็กซี่ของเรา นักวิทยาศาสตร์ได้ใช้กล้องโทรทัศน์และยานอวกาศในการสำรวจจักรวาลและกาแล็กซี่เหล่านี้ ซึ่งการศึกษาที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็คือช่วยให้เราเข้าใจได้มากขึ้นเกี่ยวกับการกำเนิดและวิวัฒนาการของจักรวาล ในท้ายที่สุดนี้ เพื่อสรุปคำถามที่ว่าจักรวาลกับกาแล็กซี่อะไรใหญ่กว่ากันคำตอบก็คือ จักรวาลนั้นใหญ่มากกว่ากาแล็กซี่มาก โดยจักรวาลนั้นประกอบด้วยกาแล็กซี่นับล้านล้านกาแล็กซี่ ซึ่งแต่ละกาแล็กซี่ที่มีดาวฤกษ์ดาวเคราะห์และวัตถุอื่นๆก็อยู่ในจักรวาล การสำรวจอวกาศเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจมนุษย์มาตลอด เมื่อเรามองขึ้นไปที่ดาวที่กระพริบในท้องฟ้ายามค่ำคืน และมองเห็นทางช้างเผือก คุณผู้ชมคิดว่า อนาคตของการสำรวจอวกาศจะเป็นยังไงต่อครับ เราจะตั้งอาณานิคมบนดาวอังคาร หรืออาจจะเดินทางไปไกลกว่าเดิมยังไงได้บ้าง เราอยากได้ยินความคิดเห็นของคุณผู้ชม แสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ ความคิดและความเห็นของท่าน คือสิ่งที่ทำให้ชุมชนของพวกเราน่าสนใจ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่หลงใหลในอวกาศ หรือเป็นเพียงแค่สงสัยเกี่ยวกับจักรวาล ความเห็นของคุณผู้ชมนั้นสำคัญครับ หากชอบเนื้อหาของคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเรา และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในวิดีโอน่าสนใจต่อไป เรามีเนื้อหาที่น่าตื่นเต้นมากมายรอทุกท่านอยู่นะครับ และใช้ Super Thanks เพื่อสนับสนุนเรา ทุกการคลิกช่วยให้เรานำเสนอเนื้อหาที่มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น และทำให้ช่องเราเติบโตขึ้นไปได้มากขึ้นครับ และจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย